Bangkok Gossip กระซิบ
คุณผู้ชมหอนอยู่สวัสดีค่ะวันนี้พบกับก๊อฟแก๊ปและรายการ
สติค่ะ
Bangkok Gossip 90กระซิบวันนี้มาเป็นหมาบ้าเลยค่ะเพราะวันนี้ค่ะก๊อฟแก๊ปนะคะอยู่ที่ช่อง3มาลีนนท์ค่ะกับเบื้องหลังละครเรื่องโทษฐานที่รักเธอวันนี้ก๊อฟแก๊ปจะมาสัมภาษณ์แก๊งหมาบ้าวันนี้ก๊อฟแก๊ปก็เลยต้องมาเป็นหมากับเขาด้วยแต่จะพันอะไรให้คุณผู้ชมเนี่ยต้องไปลองติดตามนะคะเดาดูว่าเห่าแบบนี้มันพันอะไรกันแน่
ถ้าจะหอนขนาดนี้ละแนะนำให้ไปหอนที่วัดเลยจ้า เอาให้ลั่นป่าไปเลย
สวัสดีค่ะคุณมีนค่ะคุณมีนคุณรับบทเป็นใครคะ
สวัสดีครับผม รับบทเป็นปีรากาครับเป็นหมอนักศึกษาแพทย์ปี 6
ในเรื่องนี้เขามีแก๊งหมาบงหมาบ้าด้วยคุณไปอยู่บ้าเขาได้ไหมคะ
ไม่อะผมฉีดพิษสุนัขบ้าเรียบร้อย
เอาจริงเหรอ
ไม่เข้าใกล้
ถ้าเกิดได้อยู่ในนั้นล่ะเขาจะมีเป็นพันธุ์ต่างๆคุณอยากจะลองเป็นพันธุ์ไหน
งั้นผมก็ต้องเป็นพันหมาที่ผมเลี้ยงครับผมเป็นบิชอง
บีจะอุ้ยน่ารักมากไปนอนกับพี่สักคืนไหม
ไม่ไปไม่ไป
<laughs> แล้วพี่ยังมันเห่ายังไงอะ
น่ารัก จะ
จริงเหรออันนั้นหมาเลอหรือเปล่า
ไม่ใช่ไม่ใช่
วันนี้เรามาเจอคุณน้ำหวานในชุดสีขาวสดสีแม่ชี
สีขาวสดแปรดสีขาวสดแปรดค่ะวันนี้นะคะ
คุณรับบทเป็นใครเรื่องนี้คุณต้องเป็นคนดีแน่นอน
ยังไงแซะ
ในเรื่องนี้นะคะรับบทเป็นเมษาค่ะ ในเรื่องจะเป็นผู้หญิงที่รักตัวเองรักสบาย
อุ๊ยสวยสะดุ้ง
แล้วก็เป็นคนทะเยอทะยานเกิดมาแค่นี้คนดี
เต็มคาราเบล
ที่พูดมาที่ character คนดีทั้งนั้นเลยเรื่องนี้เนี่ยเขามีแก๊งหมาด้วยแก๊งหมาบ้าสมมุติว่าคุณได้อยู่ในแก๊งนี้คุณอยากจะเป็นหมาพันธุ์อะไร
เอาเป็นพันธุ์ที่ตัวเองเลี้ยงแล้วกัน
พันธุ์อะไรครับ
Multiple Toy ค่ะ
อ๋อแย่ถ้าเกิดเรามาอยู่บนสังเวียนเดียวกันคุณอยู่พันหมาของคุณแล้วดิฉันเป็นแบบว่าไซบีเรียนดิฉันกำลังเห่าใส่คุณคุณจะมาทำยังไง
นางชอบนางชอบนางชอบ
จริงเหรอ
เอาอีกเอาอีกเอาอีก
จริงเหรอ
คนสวยกับคนบ้าแล้วอยู่ด้วยกันนะมันก็เป็นเช่นนี้แหละ
Bangkok Gossip กระซิบ Bangkok Gossip กระซิบ
เบรกนี้ล่ะพบกับหนึ่งในแก๊งหมาบ้าในเรื่องตัวจริงมาเลย เจอกันหน่อย
ก็อยากเข้าแก๊งด้วยไงแก๊งหมาบ้าของคุณอ่ะ
อันนี้สายพันธุ์อะไรครับเนี่ย
อันนี้หมาบ้าหนึ่งในตัวละครจากแก๊งหมาบ้าเรื่องโทษฐานที่รักเธอคุณรับบทชื่ออะไรในเรื่อง
ชื่อของผมคือแซม แต่ถ้าเกิดผมใส่หน้ากากผมจะกลายเป็นไซบีเรียนทันที
ความโหดร้ายของ character ไซบีเรียน
จริงๆ แก๊งเราเนี่ยมันไม่มีใครร้ายอยู่แล้วครับคือแก๊งนี้เนี่ยต้องมีผมนะครับ
ยังไงแซะ
เพราะว่าเป็นสายไอทีของแก๊ง
อ๋อ
ไม่ว่าจะไปบุกที่ไหนอยากจะได้คลิปลับอะไรต่างๆ
คุณจะแบบ
ผมคนเดียวเท่านั้น
เอาแล้ว
ชีวิตจริงได้ไหมคะ
พี่คิดว่ายังไงล่ะ
ถ้าเกิดคุณเป็นหมาพันธุ์ไซบีเรียนจริงๆคุณจะขู่คู่ต่อสู้ยังไงให้เขากลัวสมมติพี่เป็นพันธุ์บางแก้ว
ถ้าเห่าจะไม่รักนะ นี
โอ๊ยใจ่หวิว
ทำไมเป็นคนหัวไวแบบนี้
สวัสดีค่ะ
เอาไว้เขาทักทายกันแบบนี้เหรอ ก็เห็นว่าคุณอยู่แก๊งหมาบ้า
แก๊งหมาบ้าแต่คนไม่บ้าค่ะ
แก๊งหมาบ้าเนี่ยคุณเป็นพันธุ์อะไร
พุดเดิ้ลค่ะ น่ารักแต่ว่า character ของเราไม่ได้น่ารัก
ในเรื่องชื่ออะไรคะ
ชื่อพุดซ้อนค่ะ ฉายาในแก๊งก็พุดเดิ้ลค่ะ
ในชีวิตจริง ถ้าเกิดให้เราเลือกคุณอยากเป็นหมาพันธุ์อะไร
ต้องแบบพันธุ์ใหญ่ๆดุๆในเงี้ยค่ะใช่
เฮ้ย อย่างแช่เหรอ
เยอรมันเชฟเฟิร์ดได้ไหมคะ
ตรงหมาตำรวจ แล้วถ้าเกิดแบบว่าเราต้องแบบเป็นหมาตำรวจแบบนั้นนะเราจะขู่ยังไง
ของหนูไม่ใช่เสียงแต่ของหนู
ตะขบเลยเหรอไหนลองทำแบบกล้องไอ้
ข่วนเลย
ละครดีของช่อง3แต่จะ on air รถไหนล่ะ รายการบางกอกเราจะมาบอกคุณผู้ชมแน่นอนครับ
Bangkok Gossip กระซิบ